สวัสดีตอนเช้านะครับ พวกเราชาวโตเกียวมิวสิคทุกท่านนะครับผม น้องๆว่าที่ศิลปินคนใหม่ของโตเกียวมิวสิคนะครับทั้งสิบท่านก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็รอลงทะเบียนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังรอลงทะเบียนครับ แล้วก็รอฟังพี่ๆเขาแจกแจงรายละเอียดนะครับ ในการแข่งขันในการเลือกเพลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการจับฉลากเพลงที่ตัวเองนะครับจะได้ใช้ในการออดิชั่นนะครับผม เป็นพิธีการง่ายๆครับตอนนี้คือรอลงทะเบียนแล้วก็รอจับฉลากเลือกเพลงที่ส่งเข้ามานะครับ ว่าตัวเองจะได้เพลงไหนนะครับผมสำหรับทีมงานนะครับพี่ๆที่มาดูแลเรื่องการออดิชั่นนักร้องนะครับ จะเป็นทีมงานของพี่บิ๊กกี้แครีนะครับ
เตอร์เป็นทีมงานของคุณมิวนะคุณมิวเขาเป็นผู้ดำเนินรายการจัดการวันนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณมิวมาแนะนำอันนี้มาคุยกันพลางๆรอก่อนนะคะ มาจากไหนกันบ้างเอ่ย ไก่บอศรีสะเกษมาถึงเมื่อไหร่เมื่อเช้าเมื่อคืนหกโมงเช้าอ๋อมาจากไหนคะร้อยเอ็ดอุดรนี่นะคะศรีสะเกษ
ศรีสะเกษร้อยเอ็ดอุดร
จะเอาทางว่าศรีสะเกษมาหลายแต่นี่สกลบอกโอ้ยเดี๋ยวนั่นจะเจอสกลนครศรีสะเกษมาเยอะมากเลยศรีสะเกษนักร้องหลายแผลลูกสาวฉันหลายด้วยศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ สกลนคร ศรีสะเกษมีแต่คนเสียงดีนะครับ
ก็
ศิลปินเยอะมาก
มีใครงงกติกาอะไรไหมแล้วก็เดี๋ยวรอให้มิวคุณมิวเข้ามาอธิบายนะคะก็ตามนั้นปล่อยจอย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เราตามหาคนที่มีความเป็น unique เราไม่ต้องการใครเบอร์ที่สองเราไม่ต้องการหนึ่งหมายถึงว่าถ้ามีศิลปินคนนี้ในวงการแล้ว เราไม่ต้องการคนนั้นอีกรอบหนึ่งเราต้องการคนใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วก็คุณต้องเป็นตัวเองทำให้มันโดดเด่นที่สุด ให้เป็นตัวเองที่สุดไม่ต้องปั้นไม่ต้องประดิษฐ์ ถ้าเราจะปล่อยห้าปล่อยโกะนั่นคือธรรมชาติของเราเด้อว่าต้องไปซี่แล้วว่าโอ้ฉันต้องแบบตั้งใจมันจะทำให้เราเครียด
นี่เป็นโอวาทเล็กๆน้อยๆนะครับจาก
เวลาเราไปร้องบนเวทีเรา เราจะกลายเป็นคนที่ทำได้ไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราปล่อยใจปล่อยจอย
คุณครูบิกกี้แครีนะ
เราไม่ได้ต้องการนักร้องที่ร้องเสียงดีที่สุด เราไม่ต้องการนักร้องที่ร้องเก่งที่สุด แต่เราต้องการนักร้องที่เข้ากับโตเกียวมิวสิกนะคะเข้ากับพวกเราได้ทำงานด้วยกันได้
อืม นะครับ นี่คือโจทย์ที่พวกเราเฟ้นหานะครับ
และก็มีเสน่ห์ นะคะแค่นั้นแหละ ก็
ชัดเจนนะครับผม
ปล่อยจอยปล่อยใจ วันนี้แล้วแต่ดวงนะ เพลงรอบแรกสิบคนรอบแรกนี่คือ ใครจับได้ก่อนก็ถือว่าได้โชคดีไป อย่าไปตกลงกันก่อนล่ะ เอาเพลงนี้นะเพลงนะส่งแอบมีส่งเพลงซ้ำกันเยอะอยู่นะ ก็หวังว่านักดนตรีจะเล่นเพลงที่พวกคุณร้องได้ พยายามเลือกเพลงอ่าที่อย่าฆ่าตัวตาย แล้วก็มีท่อนที่ ปล่อยของด้วย แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆเวลาไปร้องเพลง ถ้าเราร้องยากเกินไปเกินความสามารถเรา กรรมการก็รู้สึกว่ากรรมการเขาค่อนข้างจะเชี่ยวชาญว่าคนนี้ร้องเพลงเกินความเราอะเลือกเพลงเกินความสามารถ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเพลงที่เราทำได้ดีที่สุด แล้วกรรมการเห็นว่านี่ทำได้ดีกว่านี้ กรรมการก็จะให้เราร้องในระดับขั้นต่อไป เขาไม่ได้ให้ร้องแค่นั้นแต่ว่าอาจจะมีร้องสดร้องอะไรอีก ปล่อยใจและปล่อยจอยและขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกัน อยากได้เจอทุกคน อยากเจอเห็นทุกคนวันนี้ที่แบบว่า อยู่จนถึงวันสุดท้ายรอบมินิคอนเสิร์ตใครเตรียมเพลงมินิคอนเสิร์ตใครเตรียม plan รอบมินิคอนเสิร์ตมาแล้วบ้าง บอกว่าวางแผนมากสุดท้ายดนตรีเล่นไม่ได้สักเพลงนะครับก็เลยต้องแบบว่า <laughs> ก็อยากให้ นี่แหละคือเสน่ห์ของพวกเรานะคะ คือแบบว่าความสดใหม่นะคะเราก็ หน้างาน แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีเพลงที่ spare ไว้เยอะอยู่เนาะเออโอเคใครยังไม่กินข้าวบ้างเดี๋ยวรอ
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ จะให้ดูไกลๆดูเพลินๆนิดนึงนะ จะไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือน้องๆมาเกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือมีอยู่ประมาณ นะครับ ตอนนี้ประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ ที่มานะ ตอนนี้กำลังบีบ งานแล้วก็เรียงลำดับ ใครขึ้นก่อนใครได้เพลงอะไร นะครับ ใครมาช้ามาเร็วก็มีผล ในการลงทะเบียนแต่น้องๆมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เต็มที่นะครับ รอ นะครับ รอคณะกรรมการให้ครบด้วยนะแต่น้องๆมาครบแล้วล่ะ นะครับเอาตามนี้นะครับ